สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family นะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้ควานน้อยนะครับ เป็นผู้ขี่แม่กำไรนะครับ นี่นะครับ ควานจิ๋วนะครับนี่ อันนี้ก็เอาไปล่ามป่าเช่นเคยนะครับ นี่แต่ให้ควานจิ๋วเป็นผู้ขี่นะครับนี่ นี่นะครับนานๆก็จะขี่ครั้งนะครับนี่ ไม่ได้ขี่ทุกวันเหมือนแต่ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับน้องตังครับ ก็ขี่แม่กำไรไปได้นะครับนี่ ควานตัวเล็กของเรา เดี๋ยวจะทดสอบน้องตังนะครับ นี่นะครับ น้องหมาเยอะเลยนะครับนี่ จะให้ขี่ไปเองนะครับ นี่เราไม่ได้ช่วยนะครับ นี่ครับ ขอกินก่อน <laughs> ก็บอกว่าขอกินก่อน น้องตังก็นานๆขี่ครั้งนะครับวันนี้ไม่ได้ขี่ทุกวันนะครับ เพราะว่าน้องตังก็ได้ไปเรียนนะครับ อันนี้ก็ปิดเทอมแล้วก็จะได้ขี่ทุกวันอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับนี่ ก็ให้น้องตังเป็นผู้ขี่นะครับ โอ้ยจะแมนเนาะมานี่ก็ได้ พอกันอยู่เสมอยังเฮากันอยู่เนาะ นี่นะครับ ไป เดี๋ยวเรา ไปชมกันด้านหน้าเลยนะครับ ไปกันครับ ขี่แม่กำไรแบบมีความสุขนะครับนี่
น้ำลายเต็มหน้า
น้ำลายเต็มหน้าเลยนะครับ เพราะว่าขี่ไปด้วยร้องเพลงไปด้วยนะครับนี่ใครจะมีความสุขนะครับ มาเร็วมาเร็วขี่มาเร็ว นี่นะครับ <laughs> อาจจะขี่ยากๆหน่อยนะครับน้องตัง เด้อปูฤาษีเอ้ยนั่นก็เอาสารไปลามปลาลำดงอีกเด้อมันนี่ก็นำไปรักษารักษาเด้อนี่ นี่แวะอีกแล้วครับ โอ้ย หมดเลยหอดง่ายแล้วครับ ทุกสถานีนะครับนี่ <laughs> ถึกใจครับคันว่าแวะแล้วถึกใจครับ ขี่มาขี่ออกมา นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าทำแรงต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าน้องตังก็ นานๆมาขี่นะครับ เพราะว่าไปโรงเรียนนะครับ ค่อยๆค่อยๆ แวะอีกแล้วอะไรเกาะมาดีค่อยๆเกาะมาดี กระดิกขาไหมกระดิกขาไหมกระดิกขาไหมเออ หนูกระดิกขาแล้วมันก็วนนะครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปชมกันด้านหน้าเลยนะครับนี่ ไม่ต้องพูดมากเสียเวลานะครับ
ลองพูดมาก
ไปกันครับไปกันครับ
โอ้ยหามึง
ไปกันเลยครับ
หัวจะว่า
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ใกล้ถึงที่ผูกนะครับนี่
ใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเดิมๆนะครับกับเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาตินะครับ ถือว่าเป็น
ไม่ใช่
บรรยากาศที่ดีนะครับนี่ ไปกันครับ นี่นะครับควานจิ๋ว บุกมาได้นะ ใครมาครับ ใครพูดได้มา ฮะ ไม่นั่ง ไม่นั่งมา ว่าจะแอบมานะครับแต่แม่ควานก็มาด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวให้น้องตัง นี่นะครับ มาแล้วนะครับนี่มันจะขโมยมาอีกก่อนเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับขี่มอเตอร์ไซค์นำก้นมาแล้วนะครับนี่ นำดากมาแล้วนะครับ นั่นเราจะขอเอาน้องตังลงก่อนนะครับนี่ต้องนี่ก่อนนะครับเอาน้องตังลงก่อนเพราะว่าไปทางนี้มันไปยากนะครับนี่เพราะว่ามันต้องลุยป่าลุยดงไปนะครับ นี่นะครับ อาจจะไปยากนะครับ
นั่ง ไม่ไปที่หน้า ไม่ไปที่หน้า
ไม่ไพ่ตีนะ นี่นะครับบอกแม่เพื่อนครับว่าไม่ไพ่ตีนาครับ ตอนแรกแม่กำไรดึงไม้ไผ่นะครับแต่ไม้ไผ่ดีดเอาหน้านะครับ พอแล้วพอก่อนพอก่อน เป็นยังไงบ้างครับ ถอย เฮ้าโอ้ยจะได้เฮ้าน่ารักทีเยอะ นี่นะครับ นี่นะครับนี่น้องตังก็วันนี้จัดเองเลยนะครับน้องตังก็ ความสามารถก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ น้องตังนะครับนี่ ก็ถือว่า ยัง สภาพก็เช็คยังดีครับนี่
อย่าโดยไปแอม เชิญแล้ว
เอาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ